ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แหลมนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงเซลล์แหลมจัดให้นะครับผม วันนี้อยู่กับCBR500R นะครับผมใครที่กำลังมองหารถ บิ๊กไบค์นะครับที่เอาไว้ใช้งานในเมืองเอาไว้ขี่ไปทำงาน หรือว่าขี่ออกทริปนะครับอัตราเร่งดีๆหน่อยคลาสบิ๊กไบค์นะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะก็ นี่เลยครับ CBR 500R นะครับผมตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะออกทริปขี่ในเมืองขี่ไปทำงาน ขี่เล่นกับเพื่อนนะฮะไปได้หมดนะครับ รุ่นนี้ ก็ ปีสีแดงคันสีแดงนะครับปี 2019 นะครับผมส่วนสีดำขาวนะครับเป็นปี 2018.2019 นะครับผมก็เหมือนปีเดียวกันนั่นแหละ นะครับ ส่วนราคาสดนะครับคันสีแดง อยู่ที่ 115,000 บาทนะครับผมแล้วก็คันสีขาวดำก็ 109,000 บาทนะครับผมเป็นราคาสดนะครับผม คันนี้ออกรถ0 บาทนะครับ ถ้าใครผ่อนนะออกรถ0 บาททั้ง2คันนะครับผม ผ่อนประมาณ คันสีดำผ่อนประมาณ2,900 2,900นะครับผมส่วนคันสีแดงผ่อนประมาณ 3,300นะฮะ ก็ต่างกันนิดหน่อยนะเพราะว่าคันสีแดงมันปีใหม่กว่า นะครับผมส่วนคันนี้ก็ปี 18 จาก 19นะ แต่ว่าคันสีขาวเนี่ย มันจะมี นี่ ดิสเบรกคู่นะผมของ CBR 650 นะนี่เป็นดิสเบรกคู่นะ เขาแปลงมาใส่นะเจ้าของเดิมแปลงใส่นะเป็นของ คาร์650นะเบรกหนึบมากนะครับนี่ เห็นไหมเป็นดิสเบรกคู่นะ นี่คันสีขาวก็จะมีอะไรพิเศษ หน่อยนะเป็นดิสเบรกคู่นะยางก็ยังเหลือๆนะทุกคนนะใช้งานได้แบบว่า ยาวๆเลยนะฮะให้ดูรอบคันนะให้ดูสีมีเบาะแต่งนะ มีเบาะแต่ง นี่ ดับเครื่องเลยดับเครื่องเลยดับเครื่องเลยครับ มีเบาะแต่งนะครับผมคันสีขาวนะแล้วก็ คันสีแดง ของไม่เยอะเท่าไหร่นะ ได้ปีใหม่นะก็มีมือคลัตช์มือเบรกนะของแต่ง นิดหน่อยนะฮะ โอเคมีท่อฟูทั้งสองคันนะเอ้ยไม่ใช่ท่อฟูนี่เป็น slip-on นะเป็น slip-on นี่ ทรงเดียวกันนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงสักแป๊บหนึ่งอ่ะ เอาเลขไมล์ก่อนลืม มาเลขไมล์ คันนี้อยู่ที่ 31,091 กิโลนะครับผม นี่ ให้ดูเลขไมล์นะครับ ปึ๊บมาดูคันสีแดงนะครับ คันสีแดงเลขไมล์อยู่ที่ 26,656นะครับผม เลขไมล์คันสีแดงน้อยกว่าหมื่นโล นะฮะเกือบหมื่นโลเกือบหมื่นแล้วกันนะ นี่ ปึ๊บปึ๊บฟังเสียงกันนิดนึง นี่ เสียงแบบระเบิดป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะดีจังเลยนะ มาฟังคันสีแดง คันสีแดงก็น่าจะอารมณ์คล้ายๆกันนะเพราะท่อทรงเดียวกันนะ มา เอาประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เฮ้ยเสียงดีเสียงดี อ่ะใครสนใจนะครับก็ ทักมาในเพจ Facebook หรือว่าใต้คอมเมนต์ใต้คลิปพี่แหลมได้นะครับ ก็หรือไม่ก็นี่เลยตามร้าน Big Bike Big Base นะครับผม Facebook Big Bike Big Base หรือว่าจะโทรเบอร์ 0869750509 นะครับผมนะ ร้าน Big Bike Big Base นะใครที่แบบว่ามาจากพี่แหลมก็มีส่วนลดให้อีกนะครับเงินสดนะ มีลดให้อีกเยอะนะฮะผม นะฮะ หรือใครที่บอกว่ามาจากพี่แหลมก็จะดูแลเป็นพิเศษนะครับผมนะ สำหรับเจ้า CBR 500 ทั้ง2คันนะครับ เสียงอะไรวะ <laughs> โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ